There's a song in my heart, oh, telling me I should move, that I won't give up. Oh, it's making the way for me.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Win It's OK นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปที่คาเฟ่นะ ชื่ออะไรหมู จำชื่อได้
คาเฟ่เหรอวะ
บ้านไร่ไอทะเล เราจะไป take view อ่าวกมลากัน
เออ
แล้วก็ที่ดูมาคือที่นี้นั้นจะมีเขาเรียกอะไรนะ ขนมเค้กน้ำแล้วก็มีอะไรนะพวก
น้ำเค้ก อาหาร
อาหารของฝากติดไม้ติดมือกลับมาบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะ เราไปกันเลยดีกว่าครับผมปิ้ว ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วบ้านไร่ไอทะเลนะครับผมตำบลกมลา อำเภอกระทู้หรือเปล่าหรืออำเภอเมือง
อำเภอ patong
ไม่ใช่ patong ก็ตำบลเหมือนกันนี่ ทางเดิน สวยงามมาก ฮิโมโจมิมากเลย <laughs>
ข้าวด้วย
สวยจัง ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่ เขาแนะนำให้เรามานั่งตรงนี้เพราะว่ามัน ร่มรื่นดี
ใต้ต้นไม้
ใช่อยู่ใต้ต้นไม้บรรยากาศดีมีพัดลมตรงนี้ก็มีห้องแอร์ด้วยนะเนี่ย นี่
มีวิวทะเลด้วย
ใช่ ดูวิวทะเลตรงนู้นไกลๆหาดกมลา มีน้องหมึกเหลืองตั้งอยู่เป็นสง่า นี่นะฮะก็มีเมนู เยอะมาก
อาหารเครื่องดื่มค็อกเทล
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่ามันมีของฝาก นี่ คน นี่เป็นพวกสร้อยข้อมือ ที่ทำจากหอยนะ นี่ เปลือกหอยใช่
มันเป็นเปลือกหอย
สร้อยมืออันนี้อะไรอ่ะนี่สร้อยเลยอ่ะเนาะ
สร้อย
นี่ประดับบ้านก็ได้เนี่ยพวกเนี้ย
ตาข่ายดักฟันเหรอ
ไม่ใช่ตะข่าย มันเป็นแบบ สวยๆยิ่งบ้านอยู่แบบชายหาดอะไรเงี้ย ไม่ใช่
ใช่
นี่แก้วนี่ก็น่ารักนะเนี่ย เฮ้ยแก้วกระถางโลมา น่ารักอ่ะ
ปลาหมึกนี่
มีจาน ใครที่แบบอยากมาหาซื้อของตกแต่งบ้านแบบมินิมอลน่ารักน่ารักเล็กๆก็มาที่นี่กันได้นะ ยังไงบ้างดูอาหารน่ากินปะ
น่ากิน
อันนี้คืออะไรเมื่อกี้สั่งไป
มักกะโรนี
ก็เลย
เบคอนผัดพริกแห้ง
ใช่เหรอ
ใช่
เหมือนขาดอะไรไปชื่อ แล้วก็สั่งน้ำอะไรมาสตรอเบอรี่ปั่นเอาเนี่ย
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่น
อันนี้เป็น choco banana ปั่นนะฮะ นี่ไหนเป็นไงบ้างรสชาติ
ใช้ได้อยู่นะ
ได้เหรอ
ใช้ได้อยู่ อืม หอมไหม
เทียบกับราคาก็น่าจะคุ้มค่า
อืม
มันเหมือน
บวกคาโบนาร่า
คาโบนาร่าผสมผัดขี้เมาอ่ะ อร่อยดีเนาะ เนี่ยนั่งกินแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆยามบ่ายๆอย่างนี้แต่วันนี้แดดร้อนมากอ่ะ ไม่รู้คิดถูกคิดผิดไม่ไปนั่งห้องแอร์ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรากินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชม มันจะมีทางข้างล่างด้วยเดินลงไปตรงนู้นก็เป็น
อากาศร้อน
ที่พักกินข้าวเหมือนกันนะแต่ว่าค่อนข้างร้อนหน่อยเลยเลือกมาตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ เอาล่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างตรงนั้นกันไปดูวิวกันนะฮะ นี่เขาก็จะมีป้ายบอกนะครับผม outdoor zone เชิญข้างล่างสวนผักดอกไม้ทานได้ก็มีเหรอ แล้วก็ organic farm อ๋อภาษาอังกฤษเฉยๆบ้านไร่ วิวสันเอ้ยอะไรนะบ้านเราวิวสวนอ๋อบ้านไร่อ้วน
มาได้
<laughs> มั่วจริงๆ นี่ทางไปห้องน้ำมีป้ายบอกชัดเจน แยกออกไปซ้ายมือ
ก็เนี่ยไงส่วนอ่ะ
อ๋อนี่ไงสวน
มันก็กินได้หรอมั้ง
มันก็เป็นแบบอาจจะมีพริกมีอะไรไหมนู่นไงมีพริกอยู่ตรงนู่น มีกล้วย มีนู่นมีนั่นมีนี่อ๋อนี่ไงดอกที่เขาไปประดับจาน
อืม
ก็ใช้ของ ที่ปลูกเองมาประดับตกแต่งลดคอสไปได้ดีเลยนะฮะ นี่ก็เป็นโซน outdoor นะ บรรยากาศก็ดีอ๋อข้างล่างนี่ก็มีเก้าอี้เยอะนั่งกันเนี่ย ตรงนี้วิวดี มันใกล้กว่า นี่มีโซนนั่ง อ๋อข้างล่างนั้นก็มีแบบ เดินเล่นเหรอ เอาไว้เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปตาม
เออ ไปได้เหรอ
มันมีเนาะมันมีเป็นจุดๆเลยเนี่ย
ไปไม่ได้แล้ว
เราไปไม่ได้ไงมันอันตรายมันเก่าแล้วนะ สลิงขึ้นสนิมหมดแล้ว
อืม
นี่นะครับก็คืออ่าวหรือหาดกมลานะครับผม ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมี โรงแรมมากมายแล้วก็ไกลๆนู้นเราจะเห็นหัวโดมเยอะๆที่เป็นของภูเก็ตแฟนตาซี นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีไปอีกที่หนึ่งของคลิปนี้นะเราจะไม่ได้จบที่นี่เราจะไป เขาเรียกนะเป็นหาดลับของ กะหลิม
หาดลับกะหลิม
หาดลับกะหลิม นะ ซึ่งมีคนขอมานะครับผมว่าให้ไปที่นั่นได้แล้วเขาขอมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้ทำตามสัญญาสักทีนะครับผมรอบนี้จะได้ทำตามสัญญาจริงๆแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะครับวี
It's you and me in between these sheets. Whoa, oh, I'm in too deep and we're both
เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็มาจุดที่ใกล้กับหาดลับกะหลิมแล้วนะครับผมก็ จอดรถอยู่ฝั่งนู้นนะซึ่งอยู่เยื้องๆกับคาเฟ่สีชมพูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เดินไปตามทางเรื่อยๆอย่างนี้เลยตามโค้งนะต้องเดินอย่างระมัดระวังนะเราอย่า ออกนอก เส้นขอบรูระบายน้ำนี่นะอันตราย นี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้จากหาดลับผมว่าก็ไม่ค่อยลับแล้วนะเพราะว่า รถก็ค่อนข้างเยอะแล้ว มาจอดกันไม่แน่ใจว่ารถตู้นี่เข้ามาจอด ส่งแขกมาเที่ยวหรือว่า มาจอดรอแขกที่ไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อน อ๋อนี่ไงทางลงเดินลงทางนี้แล้วก็ไปข้างล่าง ตอนนี้มันไม่ลับแล้วนะเพราะว่ามันมีทางลงด้วย นี่ทุกคน นี่แค่มองจากข้างบนนะก็สวยแล้วอะ ใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องเดินค่อยๆเดินลงไปนะ โอ้บันไดชันอยู่นะเนี่ย ต้องระวังนะฮะ
เดินบันไดทุกที่เลย
เหนื่อยแล้ววันนี้เดินบันได ตั้งแต่คาเฟ่ละ <laughs> บรรยากาศแบบร่มรื่นแบบเงียบๆคนเยอะไหมก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะวันนี้
มันยัง ส่วนมากเขามาดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่เลย
เหรอที่นี่ก็ดูพระอาทิตย์ตกเหมือนกันเหรอ
เพื่อนเฟิร์สไอ้น้องบิ๊กอ่ะ มันก็มาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่
อ๋อ
ที่ไปหาดฟรีดอมแล้วก็มานี่ต่อ
อ๋อมันก็ฝั่งเดียวกันกับฝั่งแหลมพรหมเทพนั่นแหละมันทิศเดียวกัน แต่เพียงแต่คนละสถานที่เท่านั้นเอง แล้วก็เมื่อกี้ก็เจอแก๊งพี่ๆที่เขานั่งกินน้ำที่ คาเฟ่ บ้านไร่ อะไรนะ
ไอ
ไออะไรนะจำชื่อไม่ได้
เล
<laughs> ผู้ชมก็ไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะ นี่ไงทุกคนจุดที่เขาจะมักมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะตรงที่มะพร้าวล้มตรงเนี้ย เพราะตอนนี้ผมไม่อยากถ่ายรูปเพราะว่ามันร้อนมาก อากาศมันร้อนจัดๆเลย ข้างบนนี้ก็ต้องระวังลูกมะพร้าวตกใส่หัวเหมือนกันนะไม่มีที่จะยืนนะ นี่ แต่สวยมากเลยนะเนี่ย ถ้ามาตอนเย็นๆอ่ะผมแนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆดีกว่านะ เพราะว่า ตอนนี้มันร้อนมันจะทำอะไรถ่ายรูปแสงก็ย้อนเนาะเราก็ไม่ได้ เก่งเรื่องการจัดแสงอะไรซะด้วยสิ ก็ แนะนำว่าให้มาช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกสักหน่อยหนึ่งผมว่าน่าจะดีเลย บรรยากาศดีชมแสงพระอาทิตย์เอาไวน์มานั่งจิบเอ้ย ดูดีจังเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยฮะแต่ว่าก็อยากแนะนำนะครับให้ทุกคนนะที่มา ทั้งที่อาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ นักท่องเที่ยวนะ ช่วยกัน ดูแลรักษาความสะอาดหน่อยนะเพราะว่าไม่อยากให้แบบเนี่ยสิ่งสกปรกเหล่านี้ มันทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยว นี่ขนาดน้องเฟิร์สยังไม่อยากถ่ายรูปเลยร้อนจัด แล้วทุกคนก็วันนี้ก็ขออภัยนะที่แบบ พามา หาดลับวันนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่จะได้มาถ่ายรูปหรือว่ามาชมวิวบรรยากาศอะไรกัน มันอาจจะร้อนไปมากหน่อยนะ <laughs> ซึ่ง ผิดเวลาแหละ <coughs> แต่ก็ ถือว่าเราได้มากันแล้ว อย่างน้อยเราก็ได้มาเที่ยวที่นี่ถูกไหม อย่างบางคนเขาอาจจะไม่เคยมาเราก็เหมือนได้พาเขามาเที่ยวด้วยนะแล้วก็มาร้อนด้วยกันนะฮะยังไงก็ขอฝากช่อง Win It's OK นะครับผม วินแล้วก็เฟิร์สนะครับก็เดี๋ยวนี้มักจะไปเที่ยวกันบ่อย เพราะว่าเฟิร์สค่อนข้างจะว่าง <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะไป ที่ไหนกันก็เดี๋ยววินแจ้งให้ทราบในเพจอีกทีนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็ติดตามในเพจ Win It's OK ด้วยนะทาง Facebook แล้วก็TikTok รวมถึง YouTube ช่องนี้นะครับผม ไว้เจอโอกาสหน้านะฮะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>